สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับสำหรับช่องทุกๆวันคือโอกาสครับและคลิปนี้ครับ คลิปวิเคราะห์เลขมงคลลาวนะครับประจำ วันที่ 10 ครับพุธที่ 10 นะส่วนนี้คือผลของวันที่ 8 นะผลของวันที่ 8 เรามาดูผลของวันที่ 8 ก่อนในส่วนของลาวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ ไปอย่างรวดเร็วครับเพราะเดี๋ยวจะได้ไม่ ช้าแล้วทุกคนรอดูอยู่นะครับเลขหน้าศูนย์ครับมีในส่วนของพัฒนาหลัก10นะอย่างเดียว นะครับ ถัดมา เลขมงคลครับแล้วก็ชุด3ตัวนะ มงคลครับสั้นๆไปเลยผมกวาดตาดูไปแล้วนะ716ครับ นะครับ16เห็นเต็มๆนะแล้วก็ไม่ต้องกลับด้วยนะ716ก็มาครบนะ น่าสนใจอยู่ถ้ามองแล้วจับประกบติดได้นะ พัฒนาครับ080 28ไม่มีอะไรนะ07ไม่มีอะไรมีที่หน้าสื่อหน้าขวานก็มีตรงนี้อีกช็อตหนึ่งนะ168โต๊ดนะ ไม่น่าเลยถ้า7เป็น8ก็ น่าจะรับอยู่นะสวยๆอยู่สำหรับโต๊ด ที่เหลือไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรมากก็รับซุปเปอร์ไปนะรับซุปเปอร์ไป ก่อนไปดูต่อเหมือนเดิมครับผมฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนนะว่าผมไม่มีการแจกสูตรไม่มีการคิดคำนวณโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะผมอยากทุกคนรับชมด้วยความบันเทิงบันเทิงล้วนๆนะครับติดตลกไปเลยก็ได้แล้วก็ เป็นแนวทางธรรมดาธรรมดา1แนวทางนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บอกต่อเป็นสะพานบุญนั่นคือสิ่งสำคัญที่ผมอยากให้ทุกคนทำนะเพราะการบอกต่อการทำบุญโดยที่ไม่ต้องลงเงินไม่ต้องอะไรมากมายคือการมอบสิ่งดีๆให้กันนะครับ และไม่หวังผล ตอบแทนใดๆทั้งสิ้นครับ ใครอยากจะเข้ามานะครับพูดคุยในกลุ่มผมเข้ามาพูดคุยในกลุ่มผมได้นะล่าสุดก็วันนี้วันที่8วันนี้วันที่9นะครับก็ มีส่วนของฮานอย นะที่เต็มๆไปนะอย่างเช่นอ่ะวันนี้นะผล ชัดเจนเลยฮานอยอ่ะนี่ครับ นี่พิเศษ16ครับ นะแล้วก็ปกติ18ครับไม่ต้องกลับนะเต็มๆนะและยังจะมาต่อ83 38อีกนะ ดูเอาอย่างนี้แล้วกัน ชัดเจนไหม เนี่ยดูเอาไฮไลท์เอาอย่างนี้นะครับ เต็มมากๆนะอยากได้แบบนี้ นะอยากได้แบบนี้นะ ผมให้ในกลุ่มตั้งแต่ช่วงสายๆเลยนะให้เป็นช่วงสายๆเลยงั้นก็มาได้ครับมาดูได้นะ ผมให้กันแบบนี้ไปเลย ไม่มีกั๊กครับแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรผมให้ฟรีด้วยเพราะฉะนั้น ตัวกลุ่มสามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ทิ้งไว้ให้ทุกๆคลิปเลยนะครับ 0128ครับผมมองในส่วนของมงคลหลัก นะ แล้วก็ มงคลรองที่ผมจับประกบผมประกบ6ครับ แล้วก็7ครับ เลขเน่าที่ผมไม่มองนะครับผมไม่มอง3ครับ นะครับ แล้วก็3ตัวที่ผมเล็งไว้ครับ6 5 9กับ9 4 2ครับ ผมแอด นายพล10 ล้าน กับช่อง ทุก วัน คือ โอกาสครับ อยากให้ทุกคนเปิดรับไว้ครับนะครับอันนี้แคปได้แคปเก็บไว้และที่สำคัญเปิดโอกาสให้ตัวเองครับ และบอกต่อความสำเร็จนี้ได้นะครับแชร์บอกไปได้เลยผมไม่หวงไม่กักนะครับอยากปังๆแบบฮานอยอย่างนี้ <coughs> ก็เข้ามาพูดคุยกับผมได้ครับผมแจกอย่างเงี้ยทุกวันแล้วผมก็เตรียมจะเขียนฮานอยของวันที่10นะครับแจกลงไปด้วยอีกทีหนึ่งโอเคครับอันนี้ ก็ขอให้ เฮงๆปังๆทุกคนสำหรับพรุ่งนี้หรือวันที่10ครับคนที่ดูอยู่ก็ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ